สวัสดีครับผมเพิร์ธธนพนธ์ครับ ก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนยังน่ารักเหมือนเดิมยังติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งด้วยมีแอบเข้าไปส่องครับแล้วก็ทุกคนเหมือนยังรอเราอยู่ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่คอยติดตามเรามาตลอด2ปีครับ ก็ถ้าเป็นตัวละครเอก็คือค่อนข้างที่จะเหงามากครับเพราะว่า เหมือนกับ พีทไปโดยที่ไม่ได้บอกลาครับอยู่ดีหายไปเมืองนอกกันนะครับแล้วเราก็จากคนที่เราเป็นคนคอยปกป้องคนอื่นเรากลายเป็นว่าเราดาวที่สุดเลยใน หมู่เพื่อนๆเลยแบบนี้ครับคนอื่นต้องเข้ามาเทคเรามาดูแลเราแบบนี้ครับ ค่อนข้างเยอะครับใน หลายๆเรื่องด้วยมันเป็นความท้าทายที่เราสามารถกล้ากลับมาทำซีซั่น2กันเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราลืมเรื่องตัวละครกันไปเกือบหมดแล้วครับเพราะว่ามันผ่านมาจากบังเอิญรักซีซั่นแรกเนี่ยก็คือ2ปีครับแล้วก็เพิ่งกลับมาลื้อกันเนี่ยในระยะเวลาไม่กี่เดือนครับแล้วก็มันเป็นความท้าทายของผู้จัดด้วยผู้กำกับด้วยแบบนี้ครับนักเขียนด้วย แอบมีลืมบ้างครับยอมรับว่ามีแอบมีลืมบ้างแต่เราก็พอเรากลับมาถ่ายเรื่อยๆเนี่ยก็พอที่จะเข้าใจบ้างแล้วก็แบบได้พี่นิวคอยช่วยด้วยครับเพราะว่า ตอนแรกอ่ะก็จะงงๆหน่อยว่าเราต้องเล่นยังไงหรือว่าอะไรแบบนี้ครับพัฒนาการของตัวละครผมก็มีความโตมากขึ้น ความที่เศร้ามากขึ้นแบบนี้ครับความอ่อนแอจากที่เอไม่เคยแสดงให้คนอื่นเห็นให้เห็นแบบนี้ครับมันก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากครับ ซีนนี้พลาดไม่ได้เลยจริงๆจะบอกว่าทุกซีนฮะทุกซีนพวกเราทุกคนตั้งใจทำกันมากจะบอกว่าทุกการถ่ายทำอะไรเนี่ยเราแบบ ตั้งใจทำกันทุกอย่าง ตินแคนเนี่ยคือผมมันจะสนิทกับแคนเพราะว่าแคนเป็นนักบอลด้วยกันก็จะมีแคนเข้ามาปรึกษาบ้างว่าแบบทำไมรักเป็นแบบนี้ยังเป็นอย่างนั้นอะไรแบบนี้ครับมันก็จะมีเข้าไปเกี่ยวกับตินแคนบ้างนิดหน่อยอะไรแบบนี้ครับ ไปเรียนร้องเพลงด้วยมีไปคุยเรื่องเพลงด้วยครับ เยอะเลยครับปลายปีนี้มาเยอะแน่นอนฮะ มีคู่ด้วยมีเดี่ยวด้วยครับ คู่นี้ยังบอกไม่ได้ฮะแต่อยู่ในโปรเจกต์ Boyfriend ครับของ MBO กับแกมมี่ครับ แนว จริงๆผมเป็นคนฟังเพลงหลายแนวมากไม่ว่าจะเป็นฮิปฮอปหรือว่าอะไรแบบนี้ฟังหมดเลยครับจริงอยากจะลองแบบพวกฮิปฮอปดูบ้างครับเพราะว่าเราไม่เคยทำเลยฮะใช่ จริงๆหนึ่งความลับที่คนไม่รู้อะครับ เป็นคนทาครีมนานมาก ใช่ อาจจะดูเป็นผู้ชายแมนๆนะแต่เป็นคนดูแลตัวเองแบบดูแลแบบตัวเองโคตรๆ <laughs> พูดง่ายๆเลยเพราะว่าอาบน้ำนานมากดูแลตัวเองนานมากอันนี้เราไม่ค่อยบอกใครใช่ แต่มีแบบพวกพี่แปนรู้ หลังอาบน้ำด้วยตอนเช้าแบบเนี้ยอย่างเวลาผมตื่นไปเรียนต้องอาจจะนานหน่อยอะไรแบบนี้ครับ ครีมหน้าใช่ไหมฮะ โอ้โหค่อนข้างเยอะครับพี่ใช่มีตอนกลางคืนก็มีเซรั่มมี เซรั่มตัว2ตัวมีครีม มี มันเรียกว่าอะไรอะผมใช้แต่ผมไม่ค่อยไม่รู้จักชื่อครับเซรั่ม booster อะไรพวกนี้ฮะแล้วก็ตอนเช้าก็มีครีมกันแดดอะไรพวกนี้ครับแล้วแบบ ผมก็มีสระอะไรแบบนี้ ครับ ครับก็มีโปรเจกต์ Boyfriend ครับทาง MBO กับแกมมี่ครับ1โปรเจกต์แล้วก็มีแฟนโทเปียครับแล้วก็โปรเจกต์อื่นๆที่ตามมาแล้วก็มีบังเอิญรักซีซั่น2ครับที่ กำลังจะ on air ในวันที่2กันยาในช่องทาง V ช่องทาง ก็บังเอิญรักซีซั่น2นะครับที่กำลังจะ on air กันใน VTV นะครับวันแรกวันที่2กันยายนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับครบรสแน่นอนครับ